วางสีให้ตรง ถ้าไม่ตรง ตุย
ผมเริ่มเลยนะ
อ่า
ดำ น้ำเงิน
ฮะ
แดง ขาว ทอง ฟ้า
ถูกสามได้ยังไงอือ
ถูกสาวเลยเหรอเอ้ย
อืม
เอาอีกที่ยิงกูไหมอ่ะ
เอาก็คุณใช้เวลาหนึ่งหนึ่งรอบอะเป่าไหมทุบต่อครับ
อ่ะ
ถูกสี่ ปาบโอ้ตายเลย
โอ้กูติด hunger อีก
เร็วครับอย่าเสียเวลาอือฮึ
มาเออ ไม่ต้องไม่ต้องเดาเลย เนี่ยอันนี้ถูกแน่นอนปึ๊บปึ๊บ
เออ
อ่ะ
ถูกสามโดนยิงขายิงขาพอยิงขาพอ
ยาโอ้ย โอ้ย โอ้โหทำไมถูกสามวะ
เดี๋ยวนี้มีบทลงโทษนะครับผมไม่ให้คุณเล่นฟรีๆคุณต้องแลกกับกระสุนปืน
อ่ะ
ถูกห้าเอ้ยแต่คุณก็ต้องโดนยิงอยู่ดีครับ
<laughs> ยายากูจะตายกูจะตาย
โดนยิงอยู่ดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
ถูกสี่อืมโดนปะวะอืม
เอ้ยยาแน่นอนโป้ง
เฮ้ย ถูกห้าเอ้ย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 กระสุนหมด
<laughs>
ผมยิงต่อ
โอ้ยโอ้ยอะไรวะ
อืม เฮ้
อะไรอ่ะ
ยจะจบชาติไหนเนี่ยถ้าวางอยู่อย่างเงี้ย
ก็จะรู้ได้ไงว่ามันอันไหนอันไหนอ่ะ
เอาเร็ว
ไอ้แก่ไอ้แก่วอล์กเฮียนี่ไรสาระโยนมาให้กูทำไมหลอกกูไอ้เหี้ยทองทองเคยวางแล้ว ฟ้าเคยวางแล้วไอ้นนท์กูจะตายขอฮิวก่อน
ไปยัง
โอเคยิงได้ยิงได้
อ่ะถูกถูกห้าเหมือนเดิม อื
โอ้
ม
กูก็เหลืออยู่แค่นี้แหละอ่ะ
ถูกหมดเลย
มาดิ
ถูกหมดเลยแต่ก็จะยิง
อ้า
อยู่ดีด้วยครับคุณถูกคุณถูกหมดเลย